สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาแปลกๆ มาในโรงเรือนแคนตัส <laughs> นะครับว่านงาช้างด่างนะครับ ว่านงาช้างด่างเนี่ย ผมเคยทำไปแล้วนะครับนะฮะนี่นะฮะ ว่า วิธีการทำทำยังไงเพื่อนๆลองไป ไปดูนะครับ ว่าว่านงาช้างด่างเนี่ย วิธีการทำนวนทำยังไงอ่ะบอกเป็นคร่าวๆอีกครั้งก็ได้ครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปไล่หากันดู แต่ถ้าอยากจะไล่หากันแบบละเอียดเนี่ย เพื่อนๆก็ไปไล่ดูเอานะครับ ก็คือวิธีการง่ายๆก็คือตัดนะครับ แล้วก็ เอามาปักเลยในดินหรือทรายหรือดินร่วนก็ได้นะครับลดน้ำอย่าเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าลดน้ำเยอะแล้วเนี่ย มันจะทำให้ เน่านะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาให้ดูนะครับสำหรับว่าเพื่อนๆที่บอกว่าเฮ้ยพี่ถ้าเวลามันออกอะมันจะออกยังไงนะครับ นี่มันก็จะออกอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือส่วนที่ปักนี่ฮะนิ้วที่ผมชี้นะฮะ นี่คือส่วนที่ผมปัก แล้วนี่คือส่วนที่มันออกมานะครับ ลายก็ ยังไม่รู้ว่าจะด่างหรือเปล่าก็เหมือนกันนะครับสำหรับ ไม้ด่างทั่วไปนะครับเพื่อนเพื่อนๆลองดูตามผมนะครับ หน่อเนี่ยถ้าสมมติว่ามันออกตรงตำแหน่งนี้นะครับที่มือผมชี้เนี่ย เนี่ยสีขาวเนี่ย นะครับ มันก็จะขาวเผือกเลย แต่ถ้ามันออกตรงตำแหน่งเนี่ยรู้สึกว่าจะออกตรงตำแหน่งสีเขียวหน่อนี้เนี่ย มันรู้สึกว่ามันก็เกือบจะไม่ด่างเหมือนกันนะ เออเดี๋ยวนะ มันก็จะไม่ด่างเดี๋ยวผมจะไปรื้อแกะให้เพื่อนดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะมาดูกันก่อนคร่าวๆนี่ นี่อีกกระถางหนึ่งจริงๆขายไปแล้วหลายต้นนะครับแบ่งแบ่งขายให้เพื่อนๆไปในราคาไม่แพงด้วยนะครับ รู้สึกจำได้ท่อนละห้าร้อยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะห้าร้อยพันอะไรประมาณนี้นะครับเพราะมันโตช้านะครับนี่เวลามันออกมามันจะเป็นแบบนี้นะครับ คือถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยคือเป็นเหมือนลิ้นหมาลิ้นมังกรเนี่ยนะครับ <laughs> เลี้ยงลิ้นหมานั่นแหละลิ้นหมาลิ้นมังกรอ่ะเพื่อนๆอย่ารีบตัดนะครับให้มันออกเป็นลักษณะแบบใบกลมๆก่อนนะครับ ให้ออกเป็นลักษณะแบบกลมแบบนี้ก่อนคือให้กลมเลยนะครับ แล้วค่อย ดึงออกไปแล้วก็เอาไป ปักชำต่อนะครับอ่านะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะรื้อมาให้เพื่อนๆดู แบบนี้ไม่รื้อนะครับแบบเป็นแบบลิ้นหมาลิ้นมังกรเนี่ยไม่รื้อนะครับให้เรารื้อแบบที่มันเป็นกลมแล้วนะครับโอกาสรอดจะเยอะกว่านะอ่ะ เลี้ยงนะสามารถเลี้ยงในแบบในโรงแคนตัสได้นะครับเพราะว่า ท่านเพื่อนท่านใดที่มีโรงแคนตัสเพราะว่าพวกนี้เขาไม่ได้ชอบน้ำแฉะมาก นะครับแต่ถามว่าโดนได้ไหมก็โดนได้แต่ว่าถ้าเลือกได้ เลือกที่จะ อยู่กับแคนตัสดีกว่า <laughs> นะครับ อึดทนสวยงามแล้วไซส์ใหญ่ๆนะนี่นี่นี่ให้ดูจริงๆผมหั่นไปหลายท่อนเลยนะครับ เหลือแค่นี้นะฮะนี่ นี่สวยไหมครับ นะฮะจริงๆวิธีการทำจำนวนเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำจำนวนได้เลยนะครับก็คือ ไม้ทุกต้นนะฮะมันมีความสวยงามหมดทุกต้นนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจมาเอาไปทำจำนวนมันยังไงนะครับ นะครับอยู่ที่เราเข้าใจนะครับทุกชนิดทุกอย่างนะฮะ มะมงมะม่วงมะพร้าวส้มโอมะละมะแฟงแตงโม ชัยโยหิ้ว <laughs> นะครับว่านหางจระเข้ด่างก็มีนะแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับแต่หมายถึงว่าที่สวยๆของผมอ่ะนี่นะฮะ อยู่ฝั่งนู้นว่านหางจระเข้ด่างก็สวยคือจริงๆไม้ทุกชนิดอย่างที่บอกแหละครับมี การทำจำนวนแล้วก็มีไอเดียแต่ละอย่าง ไอเดียแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆเข้าใจในการเลี้ยงต้นไม้แล้วทำจำนวนแล้วขายได้สักต้นหนึ่งห้าร้อยบาทเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่าต้นต่อไปเราจะทำยังไงมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นฟิโลแอนทูเรียมนะครับ ทุกอย่างได้หมด พริกเพิกกระพงกระเพราทุกอย่างได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น นั่นแหละตามนั้นเราไปดูกันต่อว่า จะรื้อ อันนี้ให้เพื่อนดูว่ามันมายังไงนะอ้าวไปดูกันครับ เห็นชัดนะครับก็ซูมให้ดูจะชัดเลยนะครับสำหรับต้น ว่านงาช้างด่างนะครับ เดี๋ยวเรามาเทดูไปพร้อมๆกันนะครับ ทำไมจะต้องเทให้ดูก็จะได้ให้รู้ว่าลายมันออกตรงนี้นะเป็นสีตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆเห็นกันเลยนะครับ อ่ะ นะฮะ นี่มันจะออกอย่างนี้เพื่อนๆ เขาด่างอยู่นะเนี่ยฟาดขาวมาเลย นะครับ นี่ ก็ มันก็จะออกมามาอย่างนี้เลยครับเป็นหน่อเป็นหน่อมันก็จะออกมาแบบนี้เลยครับเป็นหน่อเพื่อนๆก็ ทำการ ดึงตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่อย่างนี้นะฮะ ปึ๊บนี่มันจะหลุดออกมาอย่างนี้ นี่ ก็แยกออกเป็นสองส่วนได้เลยนะครับ พอแยกออกเป็นสองส่วนปุ๊บตัวนี้ก็เอาไปปลูกในวัสดุปลูกทรายดินเหมือนเดิมนะครับ ไอตัวนี้นี่ตูดของมันตรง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 ด้านท้ายของมันนะฮะมันก็จะขึ้น เห็นไหมครับว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นต้นอีกหนึ่งต้นนะครับ นะฮะเนี่ยที่มันปูดมาเนี่ย นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ พยายามให้ใบมันออกกลมๆก่อนนะครับอย่าให้ อย่าให้ ใบมัน อย่าให้มันเป็นใบเหมือนลิ้นหมา นะครับ มันจะไม่มีแบบ สารอาหารไม่มีตัวลำ ตัวรากนะครับถ้าอย่างนั้นฮะยังอ่อนไปเออนะฮะเพราะฉะนั้นเราควรจะใช้ให้มันเป็นลักษณะแบบกลมแล้วนะครับแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็ไปปลูกต่อจริงๆแล้วเนี่ย บางท่านเนี่ย รอให้ใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่อันนี้ผมเห็นว่าเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะครับไซส์ขนาดนี้ก็รอดนะครับรอดแน่นอนเนี่ยเห็นไหมว่า เราขายกันบางทีแบบ แบบเนี้ยสมมุติแบบเนี้ย สามร้อยอย่างเงี้ยสามร้อยสี่ร้อยถ้าเพื่อนๆขายเนี่ย ทำจำนวนไปนะครับทุกอย่างครับมันขายได้อยู่ทุกอย่างนะครับมันขายในตัวมันเองได้อยู่ทุกอย่างทุกสิ่งไปนะครับเชื่อผม อะไรมันจะดงจะดาวไม่ต้องไปสนใจมันนะครับจะไปดาวอังคารหรือจะไป ดาวพฤหัสก็เรื่องของมันครับเราอยู่แบบนี้ ไปเรื่อยๆไม่โลภนะครับถ้าโลภเดี๋ยวเจ็บ <laughs> นะครับก็ ผมก็ ปึ๊บ ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ส่วนผสมตรงนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นพวกวัสดุปลูกของ แคนตัสนะครับใช้ได้อ่ะ โอเคก็ตามนั้นครับฝากกันเพื่อนลองเอาไปทำขยายพันธุ์ทำจำนวนกันดูนะครับอ่ะ ว่านงาช้าง ด่างซะด้วย นะครับไม่ด่างก็มีนะครับ ขอบคุณครับ